ขอให้เรื่องที่จะไปเจอวันนี้กำลังลุ้นอยู่วันนี้ขอให้พลิกร้ายกลายเป็นดีให้ได้นะ ขอให้พลิกร้ายกลายเป็นดี ขอให้พลิกขอให้กลับตาลปัตรถ้าหากว่ามันจะดีไม่ได้จริงๆก็ขอให้พลิกใจพลิกใจจากร้ายให้กลายเป็นใจที่ดีถ้าหากว่าจะไม่ได้อะไรที่สมดังใจก็ขอให้คิดดีให้ได้กับสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากได้แต่มันไม่ได้ขอให้พลิกจากร้ายให้กลายเป็นใจดีพลิกจากใจที่ร้ายแทนที่จะโกรธเรื่องนั้นแทนที่จะอาฆาตพยาบาทและผิดหวังอย่างรุนแรงขอให้พลิกใจกลับมาคิดดีให้ได้ว่ามันก็ยังมีข้อดีในเรื่องที่ร้ายๆอยู่เป็นบทเรียนอย่างน้อยๆถ้าไม่ได้อะไรดังใจก็ได้รู้ใจคนก็ได้รู้ธรรมชาติว่าเราตั้งใจแต่มันอาจจะไม่ได้สมดังตั้งใจก็ได้วันนี้ขอให้พลิกจากใจร้ายๆกลายเป็นใจที่ดีให้ได้ถ้าวันนี้จะไม่มีนาฬิกาโรเล็กใส่ก็ขอให้พลิกใจคิดว่าเหล็กเป็นกิโลกิโลก็ใส่ได้ยี่ห้อถูกๆราคาไม่แพงก็ใส่ได้ถ้าวันนี้จะไม่มีรถเบนซ์ตาโตขี่ก็ขอให้มีแค่โตโยต้าแต่ผ่อนตาเหลือกแต่มันก็ผ่อนด้วยความสามารถของเราก็ยังดีกว่าถ้าจะไม่มีกระเป๋าหลุยส์วิตตองไปไหนเราก็ห่อใบตองหิ้วไป มันก็พอใช้ได้เหมือนกันคิดจากร้ายให้กลายเป็นดีพลิกใจร้ายให้กลายเป็นดีวันนี้ขอให้ชีวิตกลับ